มารอบนี้รอขึ้นโอ้เขาเพิ่น
ครับ หน้าเขา
กกเขาหน้าเขาเพิ่นเนาะ
ครับ
ใหญ่เลย เพิ่นนะ
หน้าเขาใหญ่
เอาครับพี่น้องครับประเทศนี้หลังจากที่เฮาเปิดราคาแล้ว ตัวนี้ก็นำเสนอเนาะ
แม่นครับ
ถือว่าเป็นการอัปเดตไปในตัวพร้อมความรอเพิ่น
ครับผม ครับ
นะครับรอบก่อนกับประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาที่บ่าวโทนมา
ครับ
ถ่ายทำ
ตอนนั้นได้ขวบพอดี
ในขวบพอดีตอนนี้อายุเพิ่นหลายขึ้นไปได้ครับตอนนี้
จะ
ขวบกับ
ปี2 เดือนน้อยๆแล้วครับ
ปีกับ 2 เดือนน้อยๆเนาะ
ครับ14 เดือนน้อยๆ
ครับผมก็เป็นในคลิปเดียวกันครับพี่รับยุทธอัปเดตพี่น้องนะครับว่าตัวนี้เพิ่นเป็นไงครับเราก่อเพิ่นครับ
ตัวนี้ พอเบิ่มพะลันครับ เสียเบิ่มพะลัน
พ่อ เสียเบิ้มพันล้านครับผมแม่
ครับแม่ผ้ารวยนั่นแหละครับ แม่เขา
อ๋อแม่เพิ่นนะครับพี่น้องครับ ลักษณะแม่ที่ใจลูกได้ที่ได้เด็ดขาดกันเนี่ยครับ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาค่อยย่างไปเบิ่งแม่เพิ่นเนาะหลังจากที่เพิ่น
แม่นครับ
ลูกชายเพิ่นแล้วครับ
ครับ
เนี่ยครับพี่น้องครับตอนนี้อายุ1 ปีกับ 2 เดือน
2 เดือนหน่อยๆครับ 2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนหน่อยๆครับส่วนสูงครับ
สูง135 36ครับ
สูง135 36
ครับ พออาคมทานโทครับ
ครับ
เอาไอ้บ้าน โคกกลางครับเป็นคนมาเพาะมาทับให้ผสมเทียมให้
ครับ อ๋อคือว่าที่อาคมเสียคนดังในวงการนอนบ่
แม่นครับ
ครับ
ไอ้พออาคมพระศรีน้ำนี่นะครับ
ครับผม
เป็นผู้มาทับ
มา
ให้
ทับอยู่นี่
แม่นครับทับอยู่กับผมเลย
แล้วก็
ทับอยู่นี่เกิดอยู่นี่ครับตัวนี้
เกิดที่นี่
ครับ
ถือว่าเป็นลูกฟาร์มเฮาก็ว่าได้
แม่นครับลูกคอกเลยครับนะ
เกิด ลูกคอกเกิดจากการบลีดของเส้นอาคมเบียคมก็พอกับแม่ที่ดูแลกับพี่อยู่ตัวนี้เนาะ
ครับ แม่นครับแม่น ครับ
ครับ โอ้ ตัวนี้ความงามครับที่พี่ยุทธเห็นลักษณะเด่นเพิ่นเป็นไงครับ
ตัวนี้
ให้พี่น้องเบิ่งเอาอธิบายยาก
เบิ้ง <laughs> ครับเบิ้งแล้วผมว่ามัน
จักสิบรรยายจังไดผมก็ได้ครับพี่น้องครับ
ครับจบอยู่แล้วครับ
เนี่ยครับ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
อายุยังมาหลายสูงหลายไปได้กว่านะครับ
135ครับ
สูง 135
35 36ครับบ่ขาด135
ปี2 เดือนกว่า
ครับ
ครับ แต่ว่าที่บ่าวโทนเห็นกับ ดับแรกคือเราเห็นสะดุดตาปุ๊บคือหน้าตาเพิ่นครับพี่หยุด หน้าตานี่เพิ่นเกี่ยงเพิ่นรอว่ายังไง
ครับหน้ารอหน้าเขาใหญ่
รอหน้ารอ ครับหน้าเขา
หน้าเขาใหญ่เขาเปิด
เหาเขาเพิ่นเนาะตัวนี้
แม่นครับ
ใหญ่นะครับกระบาลหัวใหญ่พร้อมครับเนี่ย
ครับ
ครับ อัตลักษณ์ส่วนข้างหน้าเพิ่นชัดเจน
ครับ
ครับตาแต้ม กับอ่องข้อชัดเจน แล้วก็แข้งขาเพิ่นครับพี่หยุดครับ
ครับ
แข้งขาใหญ่คือโครงสร้างทั้งแม่เพิ่นได้ความใหญ่แล้วก็
ครับ
พ่อเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ได้โครงสร้างใหญ่ แล้วก็ลำตัวเพิ่นครับ
ยาวครับถ่ายดี
ยาวสมส่วนดี อีกจุดหนึ่งครับพี่น้อง ส่วนท้ายนี่องค์ประกอบท้าย กับหาง
หางเนี่ยครับหางยาวหลาย
ท้ายหางแล้วก็กับลูกอัณฑะกับไข่เพิ่นเนี่ยครับ
ครับ
สมส่วนกันเป๊ะเลย เนี่ยครับหางเพิ่นยาวดีเป็นพั่วดี นะครับ จุดเด่นของควายก็คืออีกจุดหนึ่งก็คือหางกับท้าย ปกติเราในการเข้าสนามก็
ครับ
คะแนนที่หลายสุด
กระส่วนถ่าย
ส่วนท้ายครับพี่น้องครับ <laughs> ตัวนี้มาเต็ม
ครับ
ตัวนี้เห็นว่าเพิ่นเข้าสนามแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
ผลงานเพิ่นเป็นไงครับ
งานหนองหานเมื่อกี้ครับพี่ต้น
ที่หนองหาน
ครับ เข้ารอบ10 ตัวครับ
เข้ารอบ10ตัว
ครับ
จากควายทั้งหมดจากตัวครับ
เห็นพี่โจว่า42 ตัวนะครับ
โอ
รุ่นนี้รุ่นในฟันน้ำนมจูเนียร์นี่
้ เนาะ42ตัว
ครับ
ติด10 11ใน10ก็ถือว่า
ครับ ครับ
บ่ธรรมดา
ขาดความสูงครับตัวนี้
ขาดความสูงขาดอายุว่าง่ายเนาะ
ครับขาดอายุครับ
ล่ออายุเพิ่นอาจสิแพ้ควายที่
ครับรออายุ ครับ
สูงกว่าเพิ่น
ครับอายุหลายกว่า
ครับ อายุหลายกว่าสูงกว่าเพิ่น
ครับ
ต่อในเรื่องของอัตลักษณ์นะครับ ความงามความหล่อ ครับความเต็มท้ายเพิ่นนี่ก็คือว่ามาเต็มมาดีแล้วครับตัวนี้ครับถือว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่ง ที่น่าจับตามองอย่างขนาดครับพี่น้องครับ เป้าหมายเฮากา เป็นไงครับ ที่มีพ่อพันธุ์เอามาไว้อยู่ฟาร์มเฮาตัวนี้
ตัวนี้ ผม คิดไว้ว่าสิเอาเห็ดพอพันธุ์เลยเหรอพี่ทน
อ๋อ
ครับสิหารางวัลประดับ แกก่อน
ครับผม
ครับคือ คันมีทุนก็สิพาไปเดินต่างจังหวัดอยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าคัน <laughs> เดี๋ยวรออายุจักหน่อยครับให้
รออยู่จักหน่อย
ครับรออายุอีกจักหน่อย
บ่ ไปเทื่อพี่น้องเห็นแล้ว <laughs> อยากแบ่งไปพัฒนาแต่ว่าห้องไม่ได้เปิดแบ่งอย่างเนาะ
ยังครับตอนงานหนองหานก็เพิ่นก็ให้แล้ว6
ยัง
ขีดอยู่แต่ว่าก็บ่ทันได้นั่น
โอ้ แต่ว่าก็ยังบ่ได้
บ่ครับตัวนี้
คือยังนิ่งๆอยู่ว่าตอนนี้ <laughs> ไม่ว่างไหน
ครับ
ว่าจะเห็นผลงานเพิ่นเนาะ
พ่อบ่ปล่อย
ครับพ่อเพิ่
<laughs> พ่อเราหักของเรา
นยังหัก
ครับ
นิสัยเพิ่นหูเชื่องดีพร้อมนะครับนี่ครับ
ครับ
แต่ว่าเบิ่ง ข้อเพิ่นครับประโยชน์ครับเนื้อหนังดีขนาดเลย
ครับ
นะครับอนาคตไกลอีกตัวนึงครับพี่น้อง นี่ครับ
เล็บบ่ได้แต่งเลยโทนนี่ เล็บเดิมๆเลยครับเล็บเดิมๆเลยครับครับ
เล็บผมเลยป่ะครับเล็บบ่ได้แต่งเลย ครับนี่ครับ
เล็บออกมาก็เป็นเล็บจังสีเลยกลมอ่อนหลอน
ครับผมเดี๋ยวพี่ยุดยางโชว์จักรอบไหมครับเดี๋ยวค่อยพาไปเบิ่งแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
เอาค่อยไปจบคลิปกับแม่เพิ่นจะพุ่น นะครับ
เอาลงไป เอาลงมา
โอ้รอขนาดเลยครับ
ไปไป
ยับไปเลยยับเลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวสนามอำเภอเพ็ญ
ครับ
อาจจะช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมครับ
สนามอำเภอเพ็ญ ครับ
ฝากพี่น้อง FC เฮา
ผมว่าจะ ครับ
เชียร์
<laughs> เชียร์ครับเป็น
กำลังใจเพิ่นอยากเห็นตัวจริงเพิ่นในสนามก็รอชมเพิ่น
ครับ ครับ ขอแรงเชียร์จากพี่น้องอุดร
ขอแรงเชียร์
ครับ
กำลังใจจาก FC เฮาเชียร์เพิ่นเด้อครับอีกตัวนึงครับพี่น้องครับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งในอนาคต
ครับ
นะครับก็สิเข้าประกวดในรุ่นฟันน้ำนม
ครับ
จูเนียร์
น้ำนมจูเนียร์ครับ
ครับผมรอชมผลงานเพิ่น ในอนาคต โอเคครับประยุทธ์ครับไปเดี๋ยวไปเบิ่งแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับอยากให้ชมครับว่าใจลูก
ครับ
ได้เด็ดขาดต้องเบิ่งแม่เพิ่นว่าเป็นลักษณะแบบใด
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวตามมาชมครับพี่น้องครับ
ครับ
โอ้รอยางขนาดเลย เนี่ยครับ
ฮัลโหลมา ไปปะ ไปนอนปะ
ไปเทนนี่พี่ยุทธไปเบิ่ง
ครับ
แม่เพิ่น
เอ้าอย่าเพิ่งนอนตมเด้อ
เดี๋ยวตามมาชมเด้อครับพี่น้องครับ แม่เพิ่นนี่เป็นเล่าใดครับพี่ยุทธครับ
อีสานลอยครับ
อีสานลอยเลยเนาะ
แม่นครับ
ครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังแหละครับพี่น้องครับ
ครับ เงาเส้นหลังตรงดี
กำลังสินอน ครับ
ครับจะซ้ำแม่แล้ว
ซ่อมแม่แล้ว แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับร้อย
แม่142ครับ
แม่สูง142
ครับ
แม่นี่เป็นชื่อแม่ยังครับ
แม่ไอ้พารวยครับ
แม่พารวย อีสานเลือดร้อยครับพี่น้องครับโอ้เบิง
ครับ
บงเขางามครับ
ครับ
ลักษณะนี่เป็นเขา
เพิ่นเอิ้นหยังอุ้มบาทใหญ่ครับอุ้มบาท
อุ้มบาทบ้างฮะ อุ้มบาทใหญ่ครับพี่น้องครับ
อุ้มบาท
อุ้มบาทใหญ่ ครับตาแต้มชัดเจนเลย
ครับ
ครับ นี่ครับกีบโอ้เล็บเพิ่นสวยลูกชายเพิ่นก็ได้คือเล็บแม่เลยครับ
ครับ ครับ
เล็บกระลาขอบครับคือเล็บแบบมีฐานแข็งแรงครับพี่ยุทธครับ
ครับ เลี้ยงง่ายตัวครับควายแม่นี่ให้จังได้กินเบิด
ครับ
บ่มีหิครับ
มันไม่มีกินเบิดกินเก่ง
หญ้านี่เบิ่ง <laughs> เบิ่งโลดผมบ่ค่อยมีหญ้าแต่ว่าเอาลงนี่บ่เงยหน้าเทื่อ
ครับผม
แกสิเป็นควายกินเก่ง
คือหายในเกลี้ยงตับเลยป่ะเถอะ
แม่นครับแกเป็นควายกินเก่ง
ครับผม
ครับ
เนี่ยเบิ่งลักษณะ นี่ครับพี่น้อง ต้องให้พี่ยุทธอธิบายแนะนำพี่น้องเนี่ยว่าความงามที่เห็นครับลักษณะเด่นเป็นครับพี่ยุทธครับ
แม่บ่ครับ
แม่ของเพิ่นเนี่ยครับ
แม่นี่ผมมักไอ้ เขาเป็นควายสมดุลนะครับสมดุลดี
ครับผม
ครับอาจจะบ่สูงหลายแต่ว่าอ่างเขาดี
ครับ
อ่างดีลำตัวยาวเส้นหลังค่อนข้างจะตรง
ครับ
ครับเส้นหลังนี่ตรง แล้วก็หางยาว ครับ
หางยาวเป็นพัวดีเนาะ
แม่นครับเราที่สำคัญควายตัวนี้ทรงลูกดีพี่ทน
หางยาว ทรงลูกดี
ครับน้ำนมนี่ บ่ต้องห่วง
ครับผม
มันออกมาตัวน้อยๆก็ใหญ่คือเก่ากินนมข้าวเดียวครับครับน้ำนมเขาดีหลาย
แม่นบ่ครับ พอน้ำมันแม่เพิ่นดีเนาะ
ครับ
ครับ ครับ
ผมเอามาเฮ็ดแม่พันธุ์ผมก็ว่ามันทรงลูกอะครับ จังเอาจังนำเขามา
ตัวนี้มาอยู่กับพี่ยุทธจักปีแล้วครับ
ตัวนี้มาอยู่นำผมจะ4 ปีแล้วครับ
ได้ลูกจักลูกแล้วครับที่ลูก
อยู่นำผมอยู่นำผมเอามาแต่แม่สาวเลย
เห็น อ๋อแต่แม่สาว
ครับได้ลูก3 ตัวแล้ว
มีลูก3ตัวแล้ว
ครับ
แต่ว่าตัวนั่นเป็นไอตัวที่3
ตัวที่3ครับ เบิ่มหน้าท้องเป็นตัวที่3
เบิ่มหน้าท้องตัวที่3ตัว1ตัว2เลยครับเป็นไงตัว1ตัว2
ตัวหนึ่งนี่ อยู่กับหน้าครับเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
เอาให้หน้าไปเลี้ยง
ครับผม
อีกตัวหนึ่งผมขายไปโคราชแล้ว
ครับ
ตัวเอื้อยมันผมขายไป ร่วมค่ารถแล้วก็สิเกือบ200,000หมดแล้วครับตัวเอื้อยมัน้
โอ
ครับ
สุดยอดเลยครับแม่นี่ ถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่ง
ครับเป็นแม่หลักเลยครับแม่นี่
แม่รัก
เพราะว่า
แม่บล็อกเขาเลย
ผลงานการจ่ายลูก3 ตัวที่ผ่านมานี่
ครับ
บ่พลาด
นิสัยดีหูเชื่องครับตัวนี้ครับ
ครับ
หางยาว นะครับอ่างดีหนาลึกขนาดครับ
ตอนนี้ท้อง8 เดือน
กับพอ
ไอ้มีโชคครับ
อ๋อเจ้ามีโชคของ
ของพ่อแก่นครับ
พอแกน
ครับผสมจริง
ควายงามครับฟาร์มพอแกนอยู่ที่
ครับ
ตาดทองเนาะ
แม่นครับ
ครับเจ้ามีโชคก็
บันตัด
โอ้สุดยอดครับตัวนั้นก็ได้ไม่ธรรมดา
ครับสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรจะเนื้อจะหนังคือกัน
ครับ
กับรอชมผลงาน
ครับ
เพิ่น8 เดือนอีก4 เดือน 3-4 เดือนเนาะ
ครับอีก 3-4 เดือน
เราเริ่มกันเพิ่นละประมาณช่วง
<laughs>
หน้าฝนอาจสิเป็น
แมนแมนพี่ต้น
เพิ่นละสิงหา
ครับ
กันยาเดี๋ยวจะได้มาอัปเดตให้พี่น้องเรารับชมนะครับ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากเห็นผลงานอะไรก็จะได้ไปพัฒนา
ครับ
ถ้ายังไม่มีผู้ใดจอง <laughs> จะได้พาพี่น้องเข้ามาชม โอเคครับพี่ยุทธครับขอบคุณครับประเทศนี้เดี๋ยว
<laughs> ครับ
พาเบิ่งอีกตัวนึงนะพี่ยุทธเนาะ
ครับ
เราก็ได้มาฮอต
อ่า
หมองแล้ว
ครับ
เปิดฟาร์มเลยครับมื้อนี้ครับอัปเดต
ครับครับ
สมาชิกในของในฟาร์มเขาเลย
ครับ
ครับตัวนี้เป็นควาย
ห้วยเอสาวัตรครับเพิ่น มาฝากผมไว้
อ๋อมาฝาก
สาวัตรยิ้ม
กับสารวัตรยิ้มฝากไว้เนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งไกลๆครับพี่น้องครับ ตัวนี้บอกเรากรอบพี่น้องว่านะครับเป็นไงครับ
ตัวนี้ลูกสาวเบิ้มพันล้านครับ
โอ้ทายาทเบิ้มพันล้าน
ครับ
ครับอายุครับ
อายุจะเข้า2 ปีครับฟันน้ำนม ยังบ่ทันหล่นตัวนี้
โอ้ตัวนี้
ครับ
โครงสร้างเป็นใหญ่ครับ
ใหญ่ครับหนาใหญ่
หน้าใหญ่กว้าง
ครับ
หน้าผากใหญ่หัวใหญ่
ครับ
ครับ ส่วนสูงรับไปได้ครับ
ส่วนสูง137 38ครับตัวนี้
137 38
ครับ
โอ้ตัวนี้โครงสร้างเนาะเป็นไดโครงสร้าง
ครับใหญ่ครับโครงสร้างใหญ่
ใหญ่ยาวครับ
กินเก่งควายตัวนี้
เก่งหางยาว
ครับ
ครับ แม่เพิ่นนี่เราได้ครับสูงอะไรแม่เพิ่น
แม่กับอีสานสูงร้อยเพิ่นว่าสูง143ครับแม่เพิ่น
โอ้สูง 143 ครับเพิ่น
ครับเป็นควายเราสีถาดเฮาไงครับ
ครับผม แต่ที่นี่จุดเด่นครับพี่ยุทธครับที่เห็นพี่ยุทธบอก FC เขานะครับ
จุดเด่นผมก็มัก เจ้าเนื้อเจ้าหนังครับตัวนี้
ครับ
เจ้าเนื้อแล้วก็ หน้าเขานี่ออกคล้ายๆควายผูเลยตัวนี้ ครับหน้าโหนกหน้างามครับหน้างาม
หน้าโหนกหน้าใหญ่เนาะ ครับหน้างาม
โครงสร้างใหญ่
ตาสวยตานกเป็ดน้ำครับ
ครับ โครงสร้างใหญ่
แบบนี้เบิ่งบ่เบื่อ
ครับที่
โครงสร้างใหญ่
ดีที่สุดก็คือเลี้ยงง่าย <laughs> มันกินเก่ง
ครับผม เก่งเลี้ยงง่าย
ให้ยัง
ใครแน่ช่วงนี้อย่าหลายน้อยนะครับเนาะ
แม่นพี่ต้น
<laughs> ครับผม
โอ้ยมารอบเมื่อกี้แล้วเอ็นั่นไร
นี่ครับเรียบก็ถือว่า
ครับ
งามใช้ได้ครับบ่ขี้ลายได้ครับเรียบเพิ่นครับ
ครับ ครับ
เนี่ยครับเอิกใหญ่ไหลกว้างครับพี่ยุทธครับ
ครับ
นะครับเอิกบักพร้าวเพิ่น
ทรง
ใหญ่
สี่เหลี่ยมเหมือนกันครับ
ครับสีเหลืองเพื่อกัน
ครับ
เนี่ยครับควายแม่บอกในอนาคตจะใหญ่ไปหนานะครับ
ครับ
ว่าเพิ่นได้โครงสร้างอายุยังบ่หลาย ครับตัวนี้เฮาโชว์ความงามให้พี่น้องเฮาชมมาเชิญเนาะ
โชว์
อ๋อหลังไม้
<laughs>
บอกว่าหลังไม้ด้วยครับพี่น้องที่ นาน้ำไต่พัฒนาเป็นแม่บอกครับ
ครับ
ท้ายนะ หางเงาครับ หางใหญ่
สไตล์เบิ่มครับ
ครับสไตล์เบิ่มเนาะพอไปกับเบิ่มพันล้าน ครับ หันหน้ามาฟังผมเห็นสนามหญ้า โอเคโอ้ได้การเลยอยู่ใกล้กันได้
ลูกมา ครับ มาลูกครับผม
ไม่คิด
ครับ
เอาครับผม ก่อนจบคลิปจบรายการครับ ฝากถึง ฟาร์มเฮาล่ะฝากถึงการพัฒนาควายไทยเฮาในยุคทุกมื้อนี้ครับยุคใหม่นี้ครับ
ครับไปก็ ฝาก ติดตามครับฟาร์มน้อยๆครับโชคนาทองฟาร์มแล้วก็ติดตาม ช่องพี่บ่าวโทนนำ ครับแนวทางการพัฒนาควายก็ตามที่ผมได้สัมผัสหลายคนหลาย ทั้ง ด็อกเตอร์ทั้งหยังอะเนาะครับผมก็ถามเพิ่นอยู่ว่ามันสิเป็นจั่งใดเพิ่นว่า บ่มีทางตันหรอกครับควาย คือทองล่ะ
ครับ
ซื้อเฮาอาจสิซื้อ มันก็มีขึ้นมีลงแต่ก็ขึ้นเรื่อยๆครับ เรื่อยๆแต่กี้ทองเพิ่นก็ว่าเปรียบเทียบกับทองล่ะทองเงินแล้วควายคือกันครับเพราะว่าควายนี่มันมีแต่อยู่ในเมืองไทย
30,000ละ ครับ
ครับ มีแต่เฮาสิเฮ็ดแบรนด์ควายไทยนี่ส่งออกนอก
ครับ
ครับเพราะว่าควายเมืองนอกมันบ่มี ครับ
ถือว่าเป็นการพัฒนาครับ
แม่นครับ
ควายเฮาเนาะ
แม่นครับแม่น
เรียกว่าเป็นควายงามควายไทยครับ
เดี๋ยวนี้ก็ วัยรุ่นรุ่นใหม่ก็หันมาเลี้ยงควายหลาย
ครับ
ครับ ที่มีงานมีการประจำก็เก็บเงินได้ก็มาซื้อควายไว้
สื่อเป็
บ่มีขาดทุนครับ
นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมเฮาก็ว่าได้เนาะ
แม่นแม่นครับ เป็น รายได้นี่ผมว่า เป็น ดีกว่า
ดีเยอะครับเป็นกอบเป็นกำเล่นบ่
อาชีพหลักหมด ครับ
ถือว่าไปได้ไกลเลยอาชีพนี้
แม่นแม่นครับแม่น
นะครับนี่ครับพี่น้องครับคืออยากให้พี่น้องเข้ามา
ครับ
ชมมาเรียนรู้มาแลกเปลี่ยนกับฟาร์มเฮากับพ่อกับแม่กับพี่กับอยู่ที่ยุทธ
ครับแม่นแม่น บ่ยากครับว่าควายส่วนมากนี่ว่าแต่เฮามี ที่ งานสองงานเฮาเลี้ยงได้แล้วว่าแต่มีสระน้ำให้เขา
ครับ
สำคัญที่น้ำครับควาย ครับเฮาสิไดน้ำไว้ก็ได้
สำคัญที่น้ำเนาะ นี่ครับ
ครับ
สาเฮา
สำคัญที่น้ำครับ
โอ้กว้างเติบสาเฮาก็ได้ครับลึกลึกพอสมควรพอบอกทำก่อนเข้ารายการ
ลึกครับ หญ้าผมอาจจะบ่ดีดอกแต่ว่าน้ำครับผมอาศัยน้ำผมดี
น้ำพร้อม ครับผม
ครับ
ช่วงนี้ก็ใกล้แน่หน้าฝนหญ้าเขียวแล้ว
แม่นแม่นครับ
เพราะหน้าแรกนี่หญ้าบ่ค่อยดีไปได้บ่
แต่เลือดตวนครับ
<laughs> ครับผม
แต่เลือดตวนหลายท่าน
ครับเอามื้อนี้บ่าวโทนคนโก้ครับจากช่องอีสานบ้านนาพะเราก็ขอบคุณพี่ยุทธหลายขอบคุณคร
ครับผมคัรับขอบคุณครับพี่ต้นครับครับ
บ ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมนะครับ
ครับผมครับ
แลกเปลี่ยนแนวคิดประสบการณ์และที่สำคัญคือเปิดราคา
ครับผม
พี่น้องไปพัฒนา
ครับผม
ครับสำหรับพี่น้องสนใจก็แวะมาเยี่ยมมายามได้ยินดีต้อนรับพี่น้องชาวควายเฮาทุกคน
ครับผม โอ้ยินดีต้อนรับครับมาแล้วครับครับ
นะครับ ถ้าไปบ่ถึกมาบ่ถึก
โทรหาก่อน
โทรมา ก่อน
ครับ
ถ้าพี่ยุทธบ่รับสายก็โทรหาบ่าวโทนได้ที่เป็นสื่อกลางให้ครับพี่น้องครับ
แม่นแม่นครับ แม่นแม่นครับ
เอาครับไปเท่านี้ครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับครับผม
บขอบคุณครับผม
ครับ